อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่เป็นน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับอ่าแล้วก็แอปพลิเคชัน True Vision Now ด้วยนะครับเปิดหัวคู่แรกวันปิยะกับชาติพยัคฆ์ วันปิยะมวยเข่าชาติพยัคฆ์มวยฝีมือคู่นี้ฝีมือกับเข่าเปิดมาทางด้านของวันปิยะเป็นต่อ ลองทางด้านของชาติพยัคฆ์มาก่อนนะครับลองมาก่อนได้น้ำนะครับได้ตรงด้วย แล้วก็เพชรอาวุธกับเปรมพยัคฆ์ยังไม่เปิด เพชรอาวุธมาซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์เพชรอาวุธไฟนี้มาซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ประมาณสักสองสัปดาห์ได้มันเกือบเกือบสองสัปดาห์นะนะเขาพามาฝากไว้ซ้อมที่จิตเมืองนนท์ตัวนี้ไปมาหลายค่ายมากนะครับสำหรับทางด้านของเพชรอาวุธยังไม่เปิด ผมชอบทางด้านของเปรมพยัคฆ์เปรมพยัคฆ์ พื้นมวยดีมาก กระดูกมวยยังไม่เยอะเด็กคนนี้แต่เขาเรียกอะไรมีพรสวรรค์ นะมีพรสวรรค์นะครับพื้นมาจากนี่เลยยามินปราบศึก เปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนกับทางด้านเพชรอาวุธผมบอกให้เลยว่าได้เสีย ได้เสียนะครับซื้อมาขายไป อ่าแล้วก็มีการขอน้ำหนักเพิ่มด้วยจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยห้านะครับไปที่ทางด้านของเปรมพยัคฆ์กัดฟันเลยวันนี้แล้วก็ บี เอ็ม กับลีโอ นะลีโอน็อกมาตลอดวันนี้ลีโอชอบมากที่สุดลีโอแฟมิลี่มวยไทยแต่กับ บี เอ็ม แฟร์ ลีโอชอบมากที่สุดน็อกมาตลอดนะครับแล้วก็คู่เอกเทพมงคลกับยอดบัวงามยอดบัวจากยอดบัวงามเมื่อเช้าก็มาขอน้ำหนัก เมื่อเช้าก็มาขอน้ำหนักเขาออกไว้ร้อยยี่สิบสี่ขอไปร้อยยี่สิบหกต่อกับเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy หรือว่าเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์ของพี่โอสันป่าเลียงนะครับซ้อมอยู่ที่อ่า ซี เอ็ม เอ Academy ที่เชียงใหม่ นะ เทพมงคลมวยขวาซ้ายหน้าดีมาก จังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องหลากหลายนะครับอ่าต่อยใกล้ๆเชือกนี่เก่งมากวันนี้ไปที่ทางด้านของเทพมงคลนะครับวันนี้ไปที่ทางด้านของเทพมงคลเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ชอบอยู่สองตัวลีโอกับทางด้านของเทพมงคลนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับขอบคุณครับ